เทคนิคเลือกกลุ่มเป้าหมายช่วงวัน valentine ที่จะช่วยเพิ่มยอดขายให้ร้านของคุณมีอะไรบ้าง วันนี้มารับชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมจอนนี่นะครับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้นะครับก็กำลังจะเข้าสู่เทศกาลวันแห่งความรัก วันนี้นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยผมก็นะครับจะขออนุญาตแชร์เทคนิคพิเศษนะครับผมเอาใจพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับหรือคนที่กำลังทำโฆษณาอยู่ในปัจจุบันนะครับผ่านช่องทางของ Facebook นะครับผมโดยเราจะมาแชร์กลุ่มเป้าหมายนะครับผมที่เหมาะในการใช้งานในช่วงวัน valentine นี้นั่นเองจะมีอะไรบ้างนะครับมาติดตามกันครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมขั้นแรกนะครับให้ไปที่ตัวจัดการโฆษณาของตัว Facebook หลังจากนั้นเนี่ยให้กดสร้างตัวแคมเปญนะครับผมสีเขียวๆตรงนี้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เลือก Objective นะครับในการทำโฆษณาเลยนะครับอันนี้ก็เลือกตามปกติเลยนะครับอันนี้ของตัวอย่างนะครับขออนุญาตเลือกเป็นการมีส่วนร่วมนะครับผมสำหรับในส่วนแรกนะครับพอเรากดสร้างแล้วเนี่ยเขาจะดึงเราเข้าไปในส่วนของแคมเปญตรงนี้เราอาจจะ skip หรือข้ามไปก่อนนะครับให้มาดูในส่วนของชุดโฆษณานะครับผมพอเราเลือกชุดโฆษณาแล้วเนี่ยให้สังเกตในส่วนที่เป็นการกำหนดเป้าหมายแบบละเอียดนะครับผมตรงส่วนนี้นะครับอย่างที่บอกเลยนะครับอันแรกนะครับให้ใส่ไปเลยว่า valentine นะครับผมพอเรากดพิมพ์ลงไปนะครับอ่าเขาก็จะมีให้เราเลือกขึ้นมาหลังจากนั้นนะครับให้เรากดแนะนำก็ได้ครับผมก็จะมีกลุ่ม targeting อย่างเช่นที่แนะนำนะครับก็กลุ่มของขวัญกลุ่มที่กำลังคบหาดูใจ กลุ่มที่มั่นแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นวันครบรอบต่างๆในส่วนของวันครบรอบนะครับมันจะมีความพิเศษนิดนึงครับว่าเราเนี่ยสามารถใส่ลงไปได้นะครับผมว่าเอาคนที่กำลังจะถึงวันครบรอบในอีกสามสิบวันจะเป็นหกสิบวันนะครับหรือเก้าสิบวันนั่นเองครับผมตรงส่วนนี้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้คีย์โฟกัสไปหากลุ่มเป้าหมายที่มีความใกล้เคียงกับวันครบรอบมากที่สุดนะครับผมซึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้เขาอ่ะมีแผนในการที่จะซื้อของขวัญในช่วงวัน valentine อยู่แล้วนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักๆนะครับที่ทางเราครับแนะนำนะครับให้ set up ในช่วงนี้นั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคลิปดีๆเกี่ยวกับการตั้งค่าโฆษณานะครับผมประจำเดือนแห่งความรักถึงวัน valentine นั่นเองครับผมโดยทีมงาน Sellsuki นะครับสำหรับนะครับใครที่ชื่นชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับผมและอยากจะรู้ข้อมูลดีๆแบบนี้เพิ่มเติมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะกดสั่นตะไคร้ให้เราด้วยนะครับถ้าคุณต้องการมืออาชีพนะครับในการทำโฆษณาที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลธุรกิจของคุณนะครับผมและการทำโฆษณาให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมสามารถติดต่อได้มาที่ช่องทางนี้เลยนะครับผมเรานะครับก็จะมีทีมงานมืออาชีพคอยดูแลทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ